สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนมหาลัยเดโลนะครับ วันนี้ผมซื้อของมาจาก Shoppee นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Lazada หลอดไฟ LED นะครับ ผมคิดว่ากล่องมันจะใหญ่กว่านี้เนาะ แต่กล่องมันเล็กมากเลย เล็กจริงๆนะ ถ้าเทียบกับกระเป๋าตังค์ดูดิ เนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันจะกล่องใหญ่ประมาณนี้ โอเค มันก็ซีลพลาสติกมานะแกะพลาสติกก่อน คู่มือ เอาไว้ต้มกิน นี่ อันนี้เป็น ที่แปลงขั้วต่างๆเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟ แล้วก็รุ่นนี้จะมีพัดลมด้วยนะครับ ไฟ LED ผมแนะนำว่าถ้าอยากจะซื้อให้แนะนำซื้ออันดีๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงออกมามันจะฟุ้งไม่เป็นเส้น จริงๆผมก็ใส่ไฟ LED อยู่แล้วนะ แต่ว่าก็ใช้มาประมาณ2ปีละแล้วไฟมันเหมือนมันติดดับๆนะครับ เหมือนไฟมันเสียแล้วเนาะ ก็เลยว่าจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเวฟอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเป็นนี้เป็นไฟหลอดธรรมดาเหมือนเดิมเลย ก็ถ้าความแตกต่างเนาะ เวลาฝนตกอะไฟสีน้ำส้มๆเนี่ยมันจะเกาะถนนดี แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไฟ LED พวกนี้ถ้าเกิดฝนตกเมื่อไหร่ก็คือมองทางไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ มันจะไม่ค่อยเกาะถนนเนาะ อันนี้เป็นหลอดเดิมของมันนะครับ มันก็ใช้ได้ใช้ดีแหละ สว่างมากเลย ใช้มาหลายปีละ ประมาณ2ปีแล้วนะครับ แล้วก็ตัด3เส้นนี้ออกเลย พอเราต่อนี้เสร็จแล้วใช่ไหมพัดลมตรงนี้ เสียบเข้าไฟได้ปกติละ แล้วเราก็เอามาเสาะต่อ3สายที่เราตัดเมื่อกี้นี้ มันจะมีอะแดปเตอร์ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราจะมี3สายเนี่ยออกมานะครับ เนี่ย แล้วเราก็มาต่อกับ3สาย สีเดียวกันเลยกับ Wave 110นะ สีเดียวกันเลย แล้วเราก็ใส่ตามสีเลยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีคำถามนะครับว่าพี่ครับถ้าเกิดเป็นไฟที่มันสีฟ้าๆหรือว่าที่มันออกมา ไม่ใช่ไฟสีขาวแบบนี้เป็นไรไหมคือจริงๆมันถ้าผมจะไม่ผิดนี่คือมันผิดกฎหมายนะถ้าเกิดผม จำผิดก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะผิดกฎหมายถ้าเกิดมันไม่ใช่ไฟสีขาวหรือว่าสีเหลืองๆอะไรเงี้ยมันจะผิดกฎหมายนะครับ โอเคคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าหมด passion ในการทำคลิปเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์แล้วเพราะว่าไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วแล้วก็ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วเนาะก็หมดรู้สึกก็หมดความพยายามเหมือน <laughs> อะไรหมดความรู้สึกในการอยากทำคลิปแล้วอ่ะ โอเคครับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพอดีช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเนาะพอดีไม่รู้จะ เอาจริงๆก็เริ่มหมด passion ในการทำคลิปทำวิดีโอแล้วไม่รู้สึก ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วรู้สึกมันตันๆไปหมดแล้วนะ ก็ น้องๆอยากทำคลิปอะไรอีกก็ลองเมนต์มาดูนะถ้าเกิดผมทำได้ผมก็จะทำให้นะครับ ก็ขอโทษทุกคนที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปไม่ค่อยได้สนใจช่องอะไรเงี้ยบ๊ายบายไปละจุ๊บๆ See you again next time โอ้โทรศัพท์
ให้โอกาสกับฉันได้ไหมอย่าเพิ่งโกรธจงให้อภัยไม่เป็นอะไรฉันยังคงรอจะอีกกี่ปีฉันยังไม่ท้ออยากขอโทษที่ทำผิดไปที่ชอบทำน้ำตาเธอไหลเธอเฝ้ามองแชทอยู่หน้าจอแต่ตัวฉันกลับแค่นอนดับรอ